สนับสนุนโดย อุดรกระจกรถยนต์ บริการที่คุณได้รับคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า ไอเดียดีๆ มีได้ไม่รู้จบที่บุญถาวรอุดรธานี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวหอการค้าของท่านอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าการทำงานเนี่ยมันจะมีการใช้เงินจ้างครับใช้ทั้งเงินและใจจ้าง แน่นอนฮะถ้าเราใช้เงินจ้างงาน เราก็จะได้เฉพาะเนื้องาน แต่เราไม่มีโอกาสได้ใจของผู้ที่ถูกจ้างเลย และในขณะเดียวกันถ้าเราใช้ใจจ้าง เราได้ทั้งงานและได้ทั้งมิตรภาพและความเป็นกัลยาณมิตร แต่มันมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับผมไปเห็น ท่านสวาทในฐานะเป็นรองประธานสภาหอการค้าไทย ไปเยี่ยมคนคนหนึ่งที่เป็นชาวบ้านธรรมดา แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าท่านไปเยี่ยมเพราะอะไรและอย่างไรทำไมจะต้องนำพาคณะไปด้วย วันนี้ท่านอยู่ในห้องส่งกับเราแล้ว พร้อมที่จะไขปริศนาในเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับท่านสวาทครับ
สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านครับ
ท่านสวาทท่านต้องขออนุญาตว่าเมื่อเร็วๆนี้
ครับ
จำได้ว่า 15 พฤศจิกาท่านสวาทเนี่ยนำทีมไปเยี่ยมคุณไพศิษฐ์สุขรม ซึ่งเป็นประธานเรือ กลุ่มเรือท่องเที่ยวที่บ้านเดียมทะเลบัวแดง
บันเดียม
ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย ในข่าวเขาพาดเลยนะ อย่างเช่นยกตัวอย่างของมติชนเนี่ยพาดหัวข่าวเลยบอกรองประธานสภาหอการค้าไทยเลยนะ นำยก กรรมการไปเยี่ยม เพราะอะไรและอย่างไรฮะ อยากฟังเรื่องนี้จังเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมนี่ให้ความสำคัญกับความเป็นคน
ครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องความเป็น ต้องยอมรับว่าการที่ชุมชนเนี่ยเราให้ความสำคัญ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราคิดว่า ชุมชนต้องมีโอกาส
ครับ
ไม่งั้นถ้าเราไปแยกเราไปดูแล้วเอาแต่ไปทางเรื่องเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆเนี่ย สิ่งที่ได้มันก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบังเอิญผมได้ลงไปทำงานพื้นที่ทะเลบัวแดง
ครับ
นะครับทะเลบัวแดงซึ่งตอนนั้นก็ ตัวเลขที่รายได้ที่ชาวเรือที่นั่นน่ะปีละ 75,000 บาทผมเรื่องนี้เคยเล่ามาหลายรอบแล้ว
อือฮึ ครับใช่ใช่ เป็นสตอรี่ที่น่าสนใจเรื่องของเงิน
ครับ
จุดเริ่มต้นของชาวบ้าน
ครับ
คุณพ่อพิสิทธิ์มีส่วนไหมตอนนั้น
แล้วคนที่จะต้องทำงานกับผมเนี่ย ก็คือคุณไพศิษฐ์
อ๋อเหรอฮะ
ครับเพราะว่าผมก็คงจะ เราอาจจะ เราก็อยู่ในเมืองนะ
อืม
แล้วเราก็ไปคุยกับชาวบ้านบางทีเนี่ยเขาอาจจะไกลกับเราเพราะเรื่องที่หนึ่งเขาอาจจะมองเราไปไกลนิดนึง เราก็อาจจะเหมือนดูว่า เป็น คหบดีอะไรพวกนี้
ครับ
ในความเป็นจริงเนี่ยเราก็พยายามที่จะลดตัวเองลงไปแต่ว่า
อืม
บางทีเรื่อง บางทีเขามองเรื่องเศรษฐานะหรืออะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้เรา
อืมใช่ ฐานานุรูป
พูดกันไม่เข้าใจกันนิดนึง
<chuckles> อะฮะๆ
นะครับก็มีคุณไพศิษฐ์เนี่ย
ครับ
หนึ่งเป็นจริงๆก็ต้องยอมรับว่า แค่เข้ามาเป็นโซ่คอกลางตัวหนึ่งที่เราทำงานร่วมกับชุมชน
อืม
เพราะต้องอธิบาย ภาษาเขากับภาษาเราอาจจะพูดเรื่องเดียวกันแต่ไม่ตรงกันก็ได้
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นน่ะภาษาสำเนียงหรือกายกายแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไพศิษฐ์เนี่ย ก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราทำ เพราะฉะนั้นเรามีเป้าประสงค์ที่ว่าจะยกระดับให้กับชุมชนที่เนี่ยจากอาชีพที่มีรายได้จากการประมง
ครับ
ก็จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับ บนสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งที่ธรรมชาติให้มานั่นคือบัวแดงการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพัฒนาเรือจากเรือประมงมาเป็นเรือท่องเที่ยวเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจยากนิดหนึ่งการเปลี่ยนแปลงนี่เป็นเรื่องที่ยากมาก
อือฮึ ครับ
แล้วหลายๆที่เราก็จะประสบปัญหาอยู่ตลอดทุกที่ในการเข้าใจเดี๋ยววันหลังผมจะเล่าทีละทีไม่ว่าไปนาคาหรือไปที่จังหวัดสุรินทร์ที่เราไปทำเรื่องโคนะครับแล้วปีนี้ผู้หญิงคนที่มาช่วยทางหอการค้าทำในเรื่องของส่งเสริมโคเนี่ยที่เราโคล้านตัวนี้หญิงคนนี้
อา ครับๆ อืมๆ
ปีนี้เขาจะรับรางวัลสตรีดีเด่นของหอการค้าด้วย
อ๋อเหรอครับ
ครับผมให้นี่ผมให้
ว้าว เอ๊ยน่าสนใจน่าสนใจ
เขาเรียกว่า พยายามที่จะยกระดับเขาให้เขามีโอกาสได้เท่าเทียมกับ ที่ไปรับกับ คนเป็นหมื่นล้านพันล้านทั้งหลายนะครับก็อันนี้คือสิ่งที่ผมมีความคาดหวังว่า ชุมชนเนี่ยจะต้องมีความเท่าเทียมกันในเรื่องอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ปีนี้เนี่ยจริงๆนะผมให้การบ้านคุณไปสิทธิ์ไปแล้วว่า หนึ่งสถานการณ์โควิดเนี่ย เราก็รู้ว่า เมื่อเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาเนี่ยเราจะเปิดทะเลบัวแดงละ
ครับ
มันจะเป็นประมาณก็จะปลายเดือนก็จะเปิด
อืมๆๆ
แล้วผมก็ให้การบ้านคุณไปสิทธิ์ไปตอนนั้นก็ยังก็เลยว่าเรื่องที่หนึ่ง รวบรวมเรือให้ผมหน่อยผมก็รู้ว่า เรื่องที่หนึ่งในสถานการณ์โควิดเนี่ย เดิมทีเรือเนี่ยมันมี 400-500 ลำเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม 400-500 ลำเนี่ยมันได้ถูก บางคนก็เอาไปขายแล้วคิดว่าคงจะไม่ได้กลับมาทำพวกนี้แล้วเพราะโดนปิดไป2 ปี คราวนี้บางคนเนี่ยก็เปิดว่าก็ไม่มีอะไรก็ขายไปก่อนเมื่อเอาเงินมาก่อนอะไรพวกนี้นะก็ต้องยอมรับในสถานการณ์โควิดเพราะว่า
อืม เอามาพยุงเพื่อให้เดินต่อไปได้
โควิดมันปิด
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ก็แต่ว่าปิดที่นี่แต่ไปเปิดที่บึงโขงหลง
อืม
ใช่ไหมฮะการท่องเที่ยวไปเกิดที่บึงกาฬ
ครับ
นะครับเขาก็ขายเรือไปก็เลยบอกว่าคุณไปสิทธิ์เช็คหน่อยว่าเรือเราเท่าไหร่แล้ว ถ้าเราต้องรู้ว่า asset ของเรามีเท่าไหร่ในการจะรองรับคน
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็สอง เรื่องความเป็นสามัคคีกัน คือปีที่แล้วเนี่ย โนนน้ำย้อยก็จะเป็นที่ ทะเลไอ้บัวมันจะไปที่นั่นเยอะ
ครับ
แต่ปีนี้แล้วเราก็ไปลื้อ เก็บผักตบเยอะน้ำย้อยแชร์แลหรืออะไรต่างๆนะ ที่ไหนเราไปทำนะลมมันพัดไปหมดเลย
อ๋อ
<laughs> ไอ้บ้านเดียวเรายังไม่ไปทำเลย
อาๆๆๆ
กลับไปถูกกวาดไปเดินหมดคือธรรมชาตินี่เราบังคับมันไม่ได้
อาครับ
ใช่ไหมฮะมันเลยกลายเป็นว่าพอไปปิดอนนน้ำย้อยเพิ่งเราคิดว่าที่นี่แหละจะเป็นที่ที่ตรงนั้น ก็กลายเป็นว่าที่นั่นไปเป็นที่ของพวกผักสนม แต่ทะเลบัวแดงปีนี้อยู่บ้านเดียมกับบ้านเมือง ไอ้ด่านไอ้ท่าคงเนี่ย จะเป็นทะเลขึ้นบัวจะขึ้นมองจากสะพานสายลุงนี้ก็เห็นแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปตามเตรียมการบ้านพอดีโทรไปที่อ้าวกลายว่าก็ประสบอุบัติเหตุตกใจหรือว่าใบก็กำลังตัดเพื่อจะเตรียมภูมิทัศน์ทั้งหลาย
ปรับภูมิทัศน์
ใบมีด
ครับ
ป่าภูมิทัศน์แล้วใบมีดมันหลุดพลาดท่าตัด รองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าไม่มีรองเท้าบูทนะ
ครับ
โอ้นี่ขาดกระจุยเลยนะ
ไม้ จิต
ครับ
โอ้โฮ
นี่คืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้แล้ว
แล้วตัดลงลึกไหมครับท่านประธานครับ
ก็พอมีรองเท้ามันก็เลยทำให้ไปครึ่งหนึ่งเลยครับ
โอ้ครึ่งหนึ่งของขาไอ้ยะโอ้โฮไม่อยากนึกภาพไม่อยากนึกภาพ
ฝ่าเท้า นะครับ ก็อันนี้คือก็ถือว่าอายุแกคือต้องเรามาช่วยงานพวกนี้มาแล้วก็
ครับ
ทำให้ชุมชนมีรายได้แล้วเขาเป็นตัวแทนหนึ่งเรามาตลอดคือเราขอร้องอะไรแล้วเราก็สิ่งที่เรือเขาให้ความร่วมมือตลอด เพราะปีนี้เราจะเตรียมเรื่องความคือต้องให้ความสามัคคีก่อน
อืม ครับครับ
สำคัญมากเพราะบอกว่าอย่ามีเรื่องทะเลาะกันนะ เดี๋ยวท่านผู้ว่ามาเนี่ยท่านผู้ว่าจะไปเยี่ยมเยียนเนี่ยจะต้องไม่มีเรื่องมาทะเลาะเบาะแว้งว่าจันอันนี้แต่จะต้องมีความพร้อมสามัคคีที่จะต้องเตรียม จับมือกันรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเพราะว่าปีนี้เนี่ย น่าจะมีคนมาเยอะกว่าปีทุกปีเพราะว่ามันอั้น
ใช่มันอั้นมานาน
ใช่
ผมก็เหมือนกับที่เราจำได้ว่าตอนที่เราจัดงานเกษตรแฟร์
ครับ
จำได้ไหมครับนั่นคือเป็นครั้งแรกที่เราอั้นมานานประกอบกับโดยศักยภาพของหอการค้าเราด้วยก็เลยทำให้ผู้คนคูณ2สังเกตไหมสมมุติว่าเราตั้งใจว่าคนจะมาหมื่นมันกลายเป็น20,000
มันวันละ
คิดว่าการจราจรติดขัดเอาตอนนั้นน่ะ
เกษตรแฟร์เนี่ยวันละ 40,000-50,000 คน
อืม ฮะนั่นคือเปรียบเทียบเฉยๆอะฮะนั่นไง
มันคือปรากฏการณ์ซึ่งงานทุ่ง่เราก็บอกแล้วว่าต้องระมัดระวัง
ใชๆ ครับ
นะครับเพราะไม่งั้น
ส่วนทะเลบัวแดงนี่ก็น่าจะเหมือนกันนะ
ครับปีนี้คิดว่าจะเยอะแต่ว่า
น่าจะ อืม
มันก็ต้องดูเรื่องของจำนวนเรือด้วยคุณสเรศฮะ
แสดงว่าตอนนี้เรือยังไม่สรุปใช่ไหมครับว่าเหลือเท่าไร
คือตอนนี้เห็นว่าเรือมันน้อยลงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเรื่องของการจัดหาเรือ
อืม
ลองไปดูผมก็เลยให้การบ้านว่าเราไปดูที่อื่นมีให้เช่าไหมหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็เราก็พยายามจะทำให้เป็นภูฮะ ซื้อที่ด่านไหนก็ได้ขอให้เรือสามารถไปรับได้หมดอะไรพวกเนี้ย
โอ้ผมว่าถ้าทำอย่างนี้ได้มันจะสุดยอดเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าหนึ่งเห็นพลังสามัคคี
ครับ ครับ
สองซื้อแล้วก็เราสามารถทำระบบออนไลน์ได้ด้วย แล้วเราบริหารจัดการได้นะถ้าเป็นอย่างนั้นนะใช่ไหมฮะ
ครับก็สามารถที่จะมีการรองรับนักท่องเที่ยวได้หมดว่า
เออเออ
ถ้าเรือไม่พอเราก็จะเพิ่มเรือเพิ่มแบบไหนเราก็อาจจะไปขอเช่าจากที่ไหนมาเพราะไอ้คนเรือที่บ้านเดียมยังไงก็พอบ้านเดียมแชร์แลหนองอะไรทั้งหมดคือมันก็จะมีบางท่ามันจะถูกถล่มเข้าไปปิด เดี๋ยวแต่ว่าเราก็ไม่หยุดนะครับเราก็ยังจะรื้อต่อไปอยู่เพื่อ
ผมว่าถ้าเราทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันท่านสวัสดิ์ด้วยความเคารพครับอันที่หนึ่ง
ครับ
ราคาเดียวกัน standard
อ๋อราคาเดียวกันอยู่แล้วครับ
อันที่สองสามารถจองที่ไหนก็ได้และเอาไปใช้ได้หมด สุดท้ายมันจะเกิด Impact ตรงที่ว่ากลุ่มเรือจะสามัคคีและกลุ่มเรือก็จะพากันดูแลเพราะมันหมายถึงรายได้ร่วมกันทั้งหมดแล้ว
ครับก็เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับพี่น้องประชานักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ
อืม ใช่ถูกต้อง
คือทุกคนเนี่ยพยายามเราก็มองไปเรื่องว่า ถ้าเป็นน้ำหนึ่งเดียวใจกันเนี่ย เชื่อว่า ความประทับใจจะมี
ถูกใช่
แต่ไม่ใช่ว่าทะเลาะกันแล้วก็ปาดหน้าปาดหลังกันเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาของการแข่งขันที่ทั่วไปเพราะเราจะไม่เห็นอยากเห็นภาพนี้เพราะฉะนั้นผมจึงลงพื้นที่ไป
อ่าอ่าอ่า
ตั้งแต่ท่านผู้ว่าสยามเราก็ไปลงพื้นที่กันแล้วแล้ว
ครับ
ก็พูดคุยกันว่ายังไงก็อยากให้ภาพของความเป็นหนึ่งเดียวของ ทะเลบัวแดงเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวเพราะว่า มันเราอย่างที่เราบอกเราว่ามันเป็นเหมือนตัวหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ ถูกไหมครับมันเป็นหนึ่งในของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็มันเป็นสิ่งที่มันเป็นศิลปะหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่มาบันทึกรายการเนี่ย
อืม
ผมก็ได้พูดกับท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
นะครับได้บอกว่า หนึ่งเดี๋ยวทะเลบัวแดงเนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งคือมันจะมีอีกเส้นทางยกยอ ให้ไปดูด้วยเราไปดูเส้น
อ๋อยกยอยักษ์ใช่ไหมฮะ
ครับยกยอนี่ไปตลอดทางเลยสวยมากเลย
อ่าเข้าใจ เออใช่มันจะดูเป็นภาพที่สวยงามนะ
นะครับ ครับมันจะเป็นภาพที่สวยงามขอให้ไปดูตรงนี้ที่เกิดขึ้น
อืมอืมอืม อืม
อะไรต่างๆที่เรานำเสนอเนี่ยเราต่อไปในอนาคตเนี่ย ผมก็ได้บอกแล้วว่า ทะเลบัวแดงที่นี่จะขายทั้งปี เราจะไม่เรียกเป็นทะเลบัวแดงเราจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์เขาก็ยกเป็นทรัพย์สมบัติหนึ่งให้เราอาจจะมีความหลากหลายในการขายอะไรพวกนี้นะครับก็
เส้นทางสายวัฒนธรรม
มันจะมีอะไรเยอะแยะที่จะเกิดขึ้นคือขอให้ดีไซน์ตรงนี้แล้วเราก็คงจะ
ครับครับ
ไม่ทำตั้งแต่พฤศจิกา
อืม
จนถึงมีนาก็หมดฤดูกาลแล้วต่อไปไม่ต้องนะครับเพราะผมไปเนี่ยผมเห็นไอ้ข้างๆร้านอาหารร้านที่พักเนี่ยปิดกิจการอย่างเงี้ยไม่อยากให้เขา
อืมฮึ
มีการทำมาหากินได้ตลอดทั้งปี
ครับ
โฮมสเตย์ที่ไปส่งเสริมกันมาก็ถูกปิดอะไรพวกเนี้ยอยากให้เขาได้มีรายได้ทั้งปีถ้ามันมีรายได้ทั้งปีเนี่ยมันก็เกิดงานทั้งปีอ่ะใช่ไหมฮะ
อืมอืมใช่ใช่
แล้วรายได้มันก็เกิดทั้งปี มันไม่ใช่ ทำแค่120วัน
ครับ
ต่อไปมันต้องหากินได้365วันอะไรที่จะทำตรงนี้สิ่งเหล่านั้นก็คงไปตรงนั้นที่เราจะเข้าไปแก้ปัญหาตัวนี้นะครับเพราะไป เนี่ยประตูเศรษฐกิจที่เราพูดกันมานี่ที่จะเปิดกันในอุดรเนี่ยเราแค่ได้3ประตูเองนะ
นี่ไงกำลังจะถามท่านต่อว่านี่คือเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์
ใช่เป็นหนึ่ง
ทีนี้ซอฟต์พาวเวอร์ตัวต่อไปที่เป็นตัวที่น่าสนใจเนี่ยเป็นตัวไหนฮะท่านฮะ
มันมีตัวหนึ่งมันก็จะต่อเรื่องกับซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้
อ่ะฮะ ครับ
เรื่องของคำว่าครัวโลก
ครัวไทยสู่ครัวโลก
มันคงไม่เรียกว่าครัวไทย
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราก็คิดไปมองหนึ่งว่า คำว่าครัวโลกเนี่ยมันอาจจะเป็นว่าขายผักก็เป็น สิ่งที่ในครัว
อือฮึ ครับ
ถูกไหมฮะอาหารก็เป็นในครัว
ครับ
คืออะไรที่ทำเป็นอาหารให้ได้เนี่ย วันนี้เนี่ยความมั่นคงของเรื่องอาหารนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อืม
เราไปดูที่ vision ของไอ อาหรับเอมิเรตส์หรือซาอุดิอาระเบีย
ครับ
เจ้าพ่อน้ำมัน2030นี้ไม่พูดถึงเรื่องของพลังงาน ไม่พูดเรื่องของไอ้ฟอสซิลที่เขาแข็งแรงคือน้ำมัน
อือฮึ
ไม่พูดถึงเลย
ครับ
มาพูดเรื่องความมั่นคงทางอาหาร
อืม
เขาเปลี่ยนแล้ว เขาเปลี่ยน look เลย แล้วเรากลับมามองตรงนี้ว่า อีสานเนี่ย เราเก่งเรื่องการเกษตร <coughs> เกษตรกับอาหารมันหนีกันไหม
ครับก็
คือตัวเดียวกันใช่ไหม
ใช่มันคืออันเดียวกัน เป็น subset เกษตรเป็น subset ของเขาว่าอาหารเลยครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เรามีเขาเรียกว่า skill ของเรามี
อืม
เราทอดทิ้งมันมาเพราะเราเปลี่ยนจากคำว่าเกษตรไปสู่นิก
ครับ
เข้าสู่อุตสาหกรรม
อืม
พอเขาเข้าสู่อุตสาหกรรม ทุกคนก็ทิ้งภาคการเกษตรไปเข้าสู่กระบวนการของอุตสาหกรรม
ครับ ใช่ใช่
ทิ้งครอบทิ้งครัวไปสิ่งเหล่านี้ มันคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในเขตพิเศษที่เราเสนอเนี่ยที่จะทำเนี่ยก็คือ อุดรเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดที่เป็นเรื่องของเกษตรและอาหาร
ครับครับ
นี่คือจุดที่อยากให้มองตรงนี้
ถ้างั้นเมืองอุดรถ้าบอกว่าเป็นเกษตรและอาหารเนี่ยท่านผู้ชมครับคือเอาตรงๆเลยนะวันนี้ เราจะมองเห็นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นและผมยังจำได้ว่าซาอุดีเขาส่งคนมาเกือบ 1,000 คน เข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยนะในช่วงเอเปกเมื่อกี้เนี่ยนะเขาส่งมาเกือบ 1,000 คน ผมก็เลยคิดต่อไปว่าเอ๊ะหรือเขาแอบมาดูเกษตรหรือเขากำลังแอบมามองเพราะว่าบังเอิญว่าผมไปเห็น vision ของกลุ่มโอเปกโลกเนี่ยเขาบอกว่าปี 2030 โลกจะลดการใช้เรื่องของฟอสซิล ใช่ไหมฮะเมื่อโลกลดการใช้ก็คือพูดง่ายๆว่าลดน้ำมันนั่นแหละ
อืม
จากนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนเกมใหม่งั้นเขาจะไปพูดถึงเรื่องของครัวโลกเพราะถ้าเป็นครัวโลกปุ๊บเนี่ยมันก็คือเรื่องเกษตร
อาหาร
เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรและอาหารเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเรามาเห็นภาพของการขับเคลื่อนด้านเกษตรที่ชัดเจนเลยวันนี้ชัดเจนมากเลยนะถ้าเป็นแบบนี้เอ๊ะถ้างั้นอุดรเราเนี่ย มาโฟกัสต่อครับว่าถ้าเราจะไปลงที่จุดไหนที่มันเห็นที่คิดว่าน่าจะดึงขึ้นมา
คือเรามองอย่างงี้ว่า
ครับ
เรื่องที่หนึ่งเนี่ย ผมว่าคนเกิดออกมาเนี่ยสิ่งแรกก็เห็นแล้วว่า เราอยู่ภาคการเกษตรมาแต่ไหนแต่ไร
ใช่เขาเรียกว่าหัวซำบักแข้งเกิดมาก็เห็นแล้วอะไรประมาณนั้นครับ
ถูกไหมฮะ อะไรทำนองนั้น
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้ มันติดเนื้อติดตัวเราไป
ครับ
สมัยก่อนเราพูดคำว่าเกษตร
อือฮึ
ถูกไหมฮะ แต่คราวนี้วันนี้เราไม่พูดละ เราคงจะต้องเปลี่ยนเรื่องนี้เป็นเรื่องของธุรกิจอาหาร
ใช่ให้มันใหญ่ขึ้น
ให้มันดู
ครับ
ตะวันออกกลางเนี่ย เขาจะมุ่งเข้าไปตรงนี้เนี่ย เขามองที่อิสราเอลคุณอิสราเอลลองนึกภาพอิสราเอลนี่ทะเลทรายไหม
ครับทะเลทรายของแท้เลย
เขาเป็นประเทศแรกที่เอาทะเลทรายมาทำเป็นเรื่องเกษตรสามารถส่งออกไปทั่วโลกได้เป็นอันดับหนึ่งเลย
และหนึ่งในนั้นคือคนไทยเรานี่แหละไปเป็นผู้ร่วมบุกเบิก
ใช่
<laughs> ในฐานะเกษตรกร
แล้วก็นั้นเกิดคนไทย
ครับ อืม
ในหนึ่งในคนไทยเนี่ยก็เป็นคนอุดรส่วนมาก
ครับ ใช่ถูกต้อง
ถูกไหมครับสังเกตว่าคนไทยไปอิสราเอลมากเลย
ใช่ใช่ ถ้าดูข้อมูลเชิงสถิติจากอ้างอิงจากสำนักงานจัดหางานโดยกรมการจัดหางานเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ครับ แล้วถามว่า วันนี้ คนไปเติมในเรื่องความรู้แล้วเชื่อไหมว่า ฝีการเกษตรจากนี้ไปเนี่ย เรามองว่าตะวันออกกลางเนี่ย
ครับ
ให้ความสำคัญมาเรื่องนี้เชื่อว่าต้องมาชิงคนไทยอีก
อืม อืมครับ
ถูกไหม
ก็เป็นไปได้อีก
ใช่ไหมมาชิงคนไทยอีก
ครับ ครับ
เราสังเกตไหมว่าหลายอย่างเนี่ยวันนี้เวียดนามเนี่ยลงมาแข่งกับเรา ลงมาแข่งกับเรา วันนี้เขาสามารถจะปลูกทุเรียนไม่แพ้ไทยเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะวันนี้เนี่ย มาเลเซียเนี่ย ยกมูซันคิงหนีออกจากการแข่งขันหมอนทองไทย
อือฮึ
เพราะว่ายกระดับขึ้นไปมูซันคิงจึงแพงกว่าของไทยอีก
อ้าว
ครับ
เมื่อก่อนอยู่ตลาดเดียวกับเราตอนนี้กลายเป็นว่าเขาหนีตลาดเราแล้ว
หนีตลาดไปแล้วเรื่อง
อ๋อ
ของราคา
เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของประมาณว่าเชิงคุณภาพ
เห็นไหมว่า ทุเรียนเนี่ย เราเป็นเจ้าตลาดแต่ในความเป็นจริงวันนี้อินโดเราไม่เคยพูดถึง
ครับ อือฮึ
อินโดนี่ก็ปลูกทุเรียนเป็นอันดับหนึ่งไม่แพ้ไทยเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะ มาเลเซียอะไรพวกเนี้ย
ครับ
วันนี้ จีนเองก็ทดลองปลูกแล้ว แต่เรื่องภูมิอากาศไม่ให้ นะครับ
อืม
ไม่งั้นเราก็มันก็เสียตลาดไปแต่เวียดนามสิครับ น่ากลัว ไม่ได้เก่งนะครับคนเวียดนามแต่เขามีความมุ่งมั่น
ครับครับ
เขามีความมุ่งมั่น เวียดนามเนี่ยเขามีความมุ่งมั่น ของเราเนี่ยเราทำไปเรื่อยๆเราไม่มีการอัปเดตเราไม่มีการอัปเกรด
อืม
แต่เวียดนามเนี่ยเขามีความ ทำไปแล้วอัปเกรดไปมุ่งมั่นในการที่จะ ชิงความเป็นเจ้าตลาดกับไทย อากาศก็ไม่แพ้ไทย
อืมฮึ
นี่คือในอนาคตที่เราต้องมองอีกมองหนึ่งว่า วันนี้บางครั้งเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยสวมสิทธิ์ไทย ไปขายใน
ได้ยินข่าวอยู่ช่วงหนึ่งได้ข่าวอยู่ช่วงหนึ่งครับ
จีน ครับ ครับ นั่น
นี่เรื่องจริงเหรอฮะ
เรื่องจริงครับ
ผมนึกว่าข่าวโคมลอย
คือเขากำลังพยายามยกระดับเขาขึ้นมาไง
อ่าเข้าใจ
บางอย่างก็ต้องซึ่งถามว่าคุณภาพเขาจะสู้ทุเรียนไทยได้ไหมก็ยังไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเขาสวมสิทธิ์ไทยเข้าไป เขาก็จะทำในราคาที่สูง
อ่าเขาเรียกว่าอัพราคาขึ้น
อัพราคาขึ้นใช่ไหมฮะของไทยเราวันนี้ต้องยอมรับว่าเก่ง
อ่าครับ อืม
เราเก่งมาเรื่องทุเรียนเราเก่งมากเราปลูกด้วย
ครับครับ
เราเป็นที่ยอมรับของประเทศจีน อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าอาหารเนี่ย
อืม ครับ
จึงเป็นเรื่องของครัวอาหารเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเป็นร่มใหญ่ ในเรื่องของเศรษฐกิจมองคิดอะไรไม่ได้ก็ลองไปมองดูว่า ไล่เหตุการณ์ว่าคนปลูกก็เป็นธุรกิจแล้วปลูกแบบธุรกิจนะไม่ใช่ปลูกแบบ
ครับ
พอกินพอใช้
อืมอืมครับ
นะครับถ้าเกษตรกรที่จะทำ
ครับ
แบบว่าไม่ต้องไปอะไรไปทำเป็นแบบโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ย
อืม
อันนั้นเขาจะกินในครอบครัวเขาไม่ต้องมีรายจ่ายเลย
ครับ
ตื่นมาเนี่ยก็มีผักกินละ
ครับ
ใช่ไหมไม่ต้องออกไปซื้ออะไรใช่ไหมคือสร้างซูเปอร์มาร์เก็ต ของตัวเอง นี่คือความผมว่านี่คือความเฉลียวฉลาดของ พระบาทพ่อหลวงของเรารัชกาลที่ 9ที่สร้างโคกหนองนาโมเดลว่า
ครับ ครับ
เหตุการณ์อย่างเงี้ย มีอย่างเงี้ยก็โคกหนองนาเนี่ยจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยไม่ต้องออกไปหา ไปมีรายจ่ายได้สามารถลดรายจ่ายได้ แต่ถ้าเป็นธุรกิจแล้ว จำเป็นครับ มันจะต้องลงเข้าไปในเวทีของการแข่งขัน ยกระดับพืชผลิตสินค้าใหม่ ต่อไปเนี่ยการปลูกพืชแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมีคำว่ามาตรฐานละอะไรแต่ละอย่างก็เลยบอกว่า
ครับ
เนี่ยอาชีพใหม่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นละ เพราะว่าเราไม่ได้จากปีไปไม่ได้ว่าเราจะต้อง คนรุ่นใหม่ก็ต้องกลับมามองว่าเรื่องภาคการเกษตรนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องไปดูแหล่งน้ำมันจะพอไหม มันจะต้องถ้าไม่ใช่ว่าแหล่งน้ำเนี่ยทำให้มันได้ทำธุรกิจได้ไม่กี่วัน ต่อไปเนี่ยแหล่งน้ำต้องทำได้365 วันยังไง
อืม
มันต้องคิดวิธีการจัดการน้ำมันจะทำได้ยังไง
อืม ครับ
ไม่งั้นภาคเกษตรก็ไม่เกิด ถูกไหมฮะ
อืมใช่
ทำไมผมจึงบอกว่าเมื่อกี้คุย ผมเนี่ยกำลังให้ความสำคัญกับเรื่องของคำว่าน้ำพอน้ำปุ๊บกับค่าเกษตรก็จะเกิดขึ้น ไม่งั้นน้ำปีนี้น้ำมาหน้าฝน พอพ้นหน้าฝนเป็นหน้าแล้งทำไมต้องแล้ง
อืม
แล้งมีฝนได้ไหม แล้งมีน้ำได้ไหม
แล้งยังคงต้องมีน้ำอยู่อืม
อะไรทำนองนั้นนี่คือจุดที่มันจะเข้าไปสู่คำว่าจากนี้ไปภาคการเกษตรพวกนี้มันต้องมาบริหารใหม่ บริหารจัดการใหม่ วันนี้รถไฟลาวจีนมันมาแล้ว
ครับใช่
มันมาเป็นเขาเรียกว่าเส้นทางของการเดินในการเข้าสู่ธุรกิจใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นทำอะไรวันนี้ทำอะไรก็ได้ครับขายได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเกษตรอาหารเนี่ย ซึ่งเราเป็นเขาเรียกว่า อย่าบอกว่านี่คือถึงในซอฟต์พาวเวอร์กันนะก็มีส่วนนะข้าวเหนียวหมูปิ้ง มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหม
เป็น
มีศิลปินไปลูกชิ้นยืนกินอะไรพวกนี้
เออใช่ ใช่ใช่ใช่ถูก
ไก่ย่าง
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้
อะไรพวกนี้มันเป็นอาหารได้หมดแล้วครับมันทุกวันนี้มันสามารถที่จะสร้างมูลค่าอะไรให้เราได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า
ครับ อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก่งเรื่องการสร้างสิ่งต่างๆเนี่ยในการยกระดับ เราก็เหมือนกันทำไมเราไม่คิดล่ะครับเราก็คิดว่าขีดความสามารถของเราศิลปะของเรา วันนี้ก่อนเมื่อก่อนจะมาเนี่ยผมดูในเมืองมณฑลหูหนานหรืออะไรของจีน
ครับ
มีร้านอาหารไทย400กว่าร้าน
โอ้โฮขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับ400กว่าร้านในมณฑลเดียวนะ
ครับ
ก็แสดงว่าเนี่ยความต้องการของแล้วเมนูอะไรต้มยำกุ้ง ผัดไทยอะไรพวกเนี้ยนั่นคือนี่คือเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์เห็นไหมว่าหลายๆอย่างเนี่ยผมว่า
อือฮึ
เราทำได้นะครับเรื่องอาหารเนี่ย ผักเผือกแล้วต่อไปเนี่ยวันนี้มันมี channel ของการทำมาหากินได้เยอะเลยแต่รายละเอียดเดี๋ยวจะต้องลงไปตรงนี้อีกได้เยอะเลยครับคุณเจริญ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยจากที่ท่านสวัสดิ์พูดมาเนี่ย มันทำให้เราเห็นแล้วว่าจากนี้ไปเราต้องไปคิดช่วยกันแล้วล่ะครับว่าเริ่มต้นจากท่านนั่นแหละ ผมฝากท่านด้วยครับโดยเฉพาะท่าน คหบดีในพื้นที่เมืองอุดรที่ท่านมีที่ดินเยอะๆ ไปทำสร้างแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรดีไหมครับ ท่านไปดูซิว่าจากเขื่อนห้วยหลวงออกมาทางอำเภอกุดจับจนกระทั่งมาสิ้นสุดที่หนองสำโรงและจากหนองสำโรงอ่างเก็บน้ำหนองสำโรงไปต่อที่สามพร้าวไปต่อที่จุดแต่ละจุดได้หลายที่เนี่ย เราจะทำจุดในการพักกักเก็บน้ำซึ่งเป็นสารตั้งต้นของการมีงานทำได้แบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันต่อแล้วกันนะครับขอบคุณท่านสวัสดิ์อย่างยิ่งครับ ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกับรายการเรื่องเล่าชาวหอเช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ผมอิสระเรศ ตุชิตจันทร์ศรีพร้อมด้วยท่านสวัสดิ์ธีระรัตนนุกุลชัยและทีมงานโฮมเคเบิลทีวีต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย อุดรกระจกรถยนต์ บริการที่คุณได้รับคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่า ไอเดียดีๆ มีได้ไม่รู้จบที่บุญถาวรอุดรธานี